ผมวรวิทย์ บารูประชาชาติเขตหนึ่งปัตตานีนะครับในประเทศนี้ในความเชื่อมันมีหลายความเชื่อสิทธิเสรีภาพแน่นอนนะก็เช่นเดียวกันสิทธิเสรีภาพในความเชื่อถือทางศาสนา ก็ถูก รับรองโดยรัฐธรรมนูญนะครับผมก็จำเป็นที่จะต้องพูดกลัวว่าจะตีค่าว่าเราใจไม่กว้างใจแคบเรื่องของเซ็กส์เรื่องของเพศศึกษาในความเชื่อที่ผมศรัทธาอยู่นั้นเขาไม่ได้ห้ามเลยสามารถที่จะศึกษาได้และจำเป็นในบทหนึ่งของคำสอนเนี่ยก็มีการเรียนเรื่องเพศศึกษาเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องที่เราพูดคุยกันอยู่เราชอบอ้างประเทศที่มีความเจริญเพราะฉะนั้นอิสลามไม่มีการซื้อการขายในเรื่องเพศนะนะขายไม่ได้ซื้อไม่ได้ผลิตไม่ได้สร้างไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ถูกกำกับก็คือกำกับโดยศีลธรรมจรรยา ท่านสามารถที่ จะมีเพศสัมพันธ์ ที่เป็นที่อนุมัติได้ เพราะฉะนั้นในอิสลามจึงอนุญาตนะครับ ให้ มีลักษณะที่ให้อนุมัติมีเพศสัมพันธ์กับบุคคลซึ่งเป็นที่อนุมัติแต่ถ้าหากว่าไม่เป็นที่อนุมัติจะมีสิทธิเสรีภาพอย่างไรก็ตามเพราะมันไปกดทับเสรีภาพอีกคนหนึ่ง การซื้อขายที่เกิดขึ้นในประเทศนี้ก็เช่นเดียวกันไม่เคยมีนะเรื่องการการสอนเพศเพศเพศศึกษาให้แก่ลูกหลานนี่นะครับเป็นสิ่งจำเป็น อันนั้น คิดว่าในทุกความเชื่อไม่ได้ห้าม สามารถที่จะสอนได้ นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราไปกีดกันในเรื่อง การนำเสนอเรื่องเพศศึกษาอันนั้นแหละเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากกว่าที่จะมาสร้างความเสรีภาพในการที่จะให้เด็กได้รับรู้ นะครับในความเชื่อที่ผมศรัทธาอยู่ก็ห้ามเข้าใกล้ ในเรื่อง การผิดประเวณีที่ตรงนี้นะครับผม นะครับแล้วก็พูดสามารถที่จะพูดได้เลยว่าในเพื่อนผมทั้งหมดเนี่ยนะก็คงจะรับในเรื่องเหล่านี้ไม่ได้เช่นเดียวกับสิ่งที่ถูกกำกับโดยศีลธรรมไม่ว่าจะเป็นสุราไม่ว่าจะเป็น เพศสภาพหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับจะเรียนที่ตรงนี้นะครับว่าพวกเรานี่ไม่อาจที่จะเห็นด้วยกับการแก้ไขกฎหมายนี้นะครับขอขอบคุณครับ
ครับ ต่อไปท่านวรวิทย์ บารูเชิญครับ
ครับท่านประธานสภาที่เคารพครับผมวรวิทย์ บารู ประชาชาติเขตหนึ่งปัตตานีนะครับขอ อนุญาตแสดงความเห็น หลังจากที่ได้ฟัง เพื่อน สมาชิก ที่มีเกียรติของผมนะครับได้พูดไปแสดงความเห็นไปในหลายประเด็น ในประเทศนี้ในความเชื่อมันมีหลายความเชื่อสิทธิเสรีภาพ แน่นอนนะก็เช่นเดียวกัน สิทธิเสรีภาพในความ เชื่อถือทางศาสนา ก็ถูก รับรองโดยรัฐธรรมนูญนะครับ เช่นเช่นเดียวกัน ผมก็จำเป็นที่จะต้องพูดกลัวว่า จะตีค่าว่า เรา มีความ ไม่กว้างพอใจไม่กว้างใจแคบในการที่เหล่านี้แต่ผมจะเรียนให้ที่ประชุมนี้ได้รับทราบว่า เรื่องของเซ็กส์เรื่องของเพศเพศ ศึกษา ในความเชื่อที่ผมศรัทธาอยู่นั้นเขาไม่ได้ห้ามเลย สามารถที่จะศึกษาได้และจำเป็น ในบทหนึ่งของ คำสอนเนี่ยก็มีการเรียนเรื่องเพศศึกษา เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องที่เราพูดคุยกันอยู่ ถ้าเราตั้งคำถามว่า สิทธิเสรีภาพทางเพศ หรือว่าสิทธิเสรีภาพที่ ตาม อารมณ์ที่เราคิดว่าอารมณ์นี้ถ้าเราสนองตอบได้เนี่ยมันก็จะหมดไปปัญหาต่างๆที่เป็นเชิงสังคมมันก็จะหมดไป เราชอบอ้างประเทศที่มีความเจริญ ถ้าหากว่าจะตั้งคำถามว่าสิ่งเหล่านี้มีปัญหาในเรื่องเพศในเรื่องข่มขืนในเรื่อง นี้หรือไม่ ก็แน่นอนนะครับ มันไม่ได้ สูญหายไปแม้จะมีเซ็กซ์ทอยแม้จะมีอะไรต่างๆ เหล่านี้ก็ยังมีอยู่สิ่งที่จะกำกับได้ แน่นอนศีลธรรมนะฮะ อิสลาม สอนเนี่ยนะครับ แม้กระทั่งการเอาเยี่ยงสัตว์มา มีลักษณะของการเพศสัมพันธ์อิสลามห้ามเด็ดขาด เพราะฉะนั้นอิสลามไม่มีการซื้อการขายในเรื่องเพศนะนะ ไม่มีซื้อไม่มีขายในเรื่องเพศ ขายไม่ได้ซื้อไม่ได้ผลิตไม่ได้สร้างไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ถูกกำกับก็คือกำกับโดยศีลธรรมจรรยา ท่านสามารถที่ จะมีเพศสัมพันธ์ ที่เป็นที่อนุมัติได้ เพราะฉะนั้นในอิสลามจึงอนุญาตนะครับ ให้ มีลักษณะ ที่ให้อนุมัติมีเพศสัมพันธ์กับบุคคลซึ่งเป็นที่อนุมัติ แต่ถ้าหากว่าไม่เป็นที่อนุมัติจะ มีสิทธิเสรีภาพอย่างไรก็ตามเพราะมันไปกดทับเสรีภาพอีกคนหนึ่ง การซื้อขาย ที่เกิดขึ้นในประเทศนี้ก็เช่นเดียวกัน เราคิดว่า เป็นสิทธิเรามีตังค์มีเงิน นะฮะในอยู่ลักษณะที่ดีกว่า เราก็ใช้อำนาจนั้น ในการที่จะ กดทับสิทธิของผู้คนอีกจำนวนหนึ่ง ดังนั้นนะครับค่านิยมเหล่านี้นะครับแน่นอนมันกำหนด นะครับจาก ความ ต้องการของมนุษย์ที่ คิดว่าความต้องการที่ ของมนุษย์จะต้องสนองตอบในทุกในทุกในทุกความต้องการนะครับไม่เช่นนั้นแล้วโลกนี้จะอยู่ไม่ได้ ในในบริบทของเสรีภาพทางเพศนะครับ เราก็เห็นกันมากมายไม่ว่าจะในยุโรปตะวันตกหรือเราคิดว่าในประเทศที่ คิดว่ามีกีดกันทางเพศอย่างมากเนี่ย เราก็เห็นกันอยู่นะครับว่าถ้าหากเป็นการสนองตอบทางอารมณ์ในเรื่องเพศเนี่ยมันจะไม่จบ สิ่งที่จะกำกับได้ก็คือศีลธรรม นะครับไม่เคยมีนะเรื่องการการสอนเพศเพศเพศศึกษาให้แก่ลูกหลานเนี่ยนะครับเป็นสิ่งจำเป็น อันนั้น คิดว่าในทุกความเชื่อไม่ได้ห้าม สามารถที่จะสอนได้ นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราไปกีดกันในเรื่อง การนำเสนอเรื่องเพศศึกษาอันนั้นแหละเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากกว่าที่จะมาสร้างความเสรีภาพในการที่จะให้เด็กได้รับรู้ นะครับในความเชื่อที่ผมศรัทธาอยู่ก็ห้ามเข้าใกล้ ในเรื่อง การผิดประเวณี ห้ามเข้าใกล้เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะโดยสื่อใดก็แล้วแต่โดยอุปกรณ์ใดก็แล้วแต่ที่จะนำมนุษย์ไปสู่จุดของ การมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่อนุมัติในการผิดประเวณี ถูกห้ามอย่างแข็งขันนะครับเพราะว่า ถ้าหากว่า เราเกิด มีเพศสัมพันธ์แล้วก็ทำให้เกิด ทายาทกันขึ้นมานะครับ อิสลามหรือว่าความเชื่อที่ผมศรัทธาอยู่นั้น มันเกี่ยวโยงกันมากในลักษณะของการ มรดกในเรื่องของอะไรอีกมากมาย นะครับเพราะฉะนั้น ในที่ตรงนี้นะครับผม นะครับแล้วก็พูดสามารถที่จะพูดได้เลยว่าในเพื่อนผมทั้งหมดเนี่ยนะก็คงจะรับในเรื่องเหล่านี้ไม่ได้เช่นเดียวกับสิ่งที่ ถูกกำกับโดยศีลธรรมไม่ว่าจะเป็นสุราไม่ว่าจะเป็น เพศสภาพหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพราะเราเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ที่ดีที่สุดที่จะปลอดภัยที่สุดก็คือการที่จะถูกกำกับโดยศีลธรรมหากไม่ถูกกำกับโดยสิ่งเหล่านี้แล้วเชื่อเถอะนะคุณคุณจะแก้อย่างไรก็แล้วแต่ มนุษย์จะเก่งอย่างไรก็แล้วแต่แน่นอนนะครับ แก้ตรงนี้มันก็เกิดตรงนั้นแก้ตรงนั้นมันก็เกิดตรงนี้ สิ่งที่เราละเลยนะครับจากเรื่องศีลธรรมอันดีของสังคมนี้ เราก็เห็นกันอยู่นะครับ คำสอนอย่างหนึ่งเราปฏิบัติเป็นอย่างหนึ่งห้ามโดยเด็ดขาดชัดเจน นะครับในหลักปฏิบัติที่เราปฏิบัติกันอยู่ที่เราถือมั่นกันอยู่แต่เราไม่ได้ ยึดถือมัน นะครับ สุราเป็นที่ต้องห้ามแต่ในข้อเท็จจริงนะครับในเกือบทุกศาสนาต้องห้ามในเรื่องสุราแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร นะครับสิ่งเหล่านี้ผมจึงจะเรียนที่ตรงนี้นะครับว่าพวกเรานี่ไม่อาจที่จะเห็นด้วยกับการแก้ไขกฎหมายนี้นะครับขอขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ